สวัสดีครับ กลับมาพบกับคชาครับในรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัย Pop ครับผม รายการดีๆ แบบนี้ครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าขาดผู้สนับสนุนหลักใจดีผู้ใหญ่ใจดีอย่าง True Visions และ Cineplex ครับผม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถรับชม Cine Pop ได้ 4 ช่องทางแล้วนะครับผม True Movie Hits True Film Asia True Thai Film และช่องน้องใหม่แกะกล่องของเราครับ Channel 10 สำหรับหนังเด่นประจำสัปดาห์นี้นะครับ ที่ Cine Pop และคชาเนี่ยจะพาทุกๆคนไปดู คือเรื่องนี้เลยครับ The Dark Knight Rises หรือในชื่อภาษาไทยว่า Batman อัศวินรัตติกาลผงาดนะครับผม นี่กำลังจะเป็นบทสรุปอันยิ่งใหญ่ของ Batman ไตรภาคครับผมของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนที่ยังคงได้คริสเตียนเบลกลับมารับบทเป็นอัศวินรัตติกาลคนเดิมครับ หนังเข้าฉายแล้วนะครับวันนี้ทั้งในระบบปกติทั่วไปและจอยักษ์ IMAX เท่านั้นครับ
The Dark Knight Rises.
เช่นเคยนะครับ นอกจากเนื้อหาสาระที่อัดแน่นของภาพยนตร์ที่ผมเอามาฝากท่านผู้ชมแล้วนะครับ ก็ยังมีเกมคำถามสนุกๆ ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นรับของพรีเมียมน่าสะสมแบบที่อยู่ข้างๆคชาตอนนี้เลยครับ ส่วนกติกาจะเป็นยังไงนะครับผมแน่นอนว่าคชาไม่เคยบอกในช่วงแรกอยู่แล้วครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงของ 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีใครเนี่ยสามารถล้มแชมป์เก่าอย่าง The Amazing Spider-Man ได้หรือเปล่าในช่วง Thailand Box Office ครับ เอื้อเฟื้อข้อมูลโดยนิตยสาร Entertain ครับ ไปเข้าดาวพร้อมๆกันดีกว่าครับ
Thailand Box Office ประจำสุดสัปดาห์ที่ 12-15 กรกฎาคม 2555
Are there still six of us?
อันดับ 10 ได้แก่หนังเรื่อง The Prodigies 3D 5 พลังจิตสังหารโลก หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกนะคะ โดยทำรายได้เปิดตัวไป 0.10 ล้านบาทค่ะ
We should set up
อันดับ 9 ได้แก่หนังเรื่อง Seeking a Friend for the End of the World เจอเพื่อนตายในวันโลกแตก
with Karen, don't you think?
หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกนะคะ โดยทำรายได้เปิดตัวไป 0.10 ล้านบาทค่ะ
You know? No, I don't. I don't. I don't.
อันดับที่ 8 ตกลงมาจาก 6 ค่ะ Cosmopolis เทพบุตรสยบเมืองคลั่ง หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.30 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 1.50 ล้านบาทค่ะ อันดับ 7 ได้แก่หนังเรื่อง Apartment 143 หลอนขนหัวลุก หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกนะคะ โดยทำรายได้เปิดตัวไป 0.90 ล้านบาทค่ะ อันดับ 6 ตกลงมาจาก 3 ค่ะ Magic Mike เขย่าขวัญสะบัดซิกแพคหนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 1.20 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 4.40 ล้านบาทค่ะ
Is this our first fight?
ที่นี่ไม่มีผี
อันดับ 5 ได้แก่หนังไทยแนวสยองขวัญเขย่าขวัญเรื่อง วงจรปิด หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกนะคะ โดยทำรายได้เปิดตัวไป 4.80 ล้านบาทค่ะ
แล้วมาซ่อนอยู่ที่เนี่ย ไม่กลัวผีเหรอ ผีมันฆ่าแต่ผู้ชายด้วยนะ
อันดับ 4 ตกลงมาจาก 2 ค่ะ อับราฮัมลินคอล์น Vampire Hunter ประธานาธิบดีลินคอล์นนักล่าแวมไพร์หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 6.60 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 27 ล้านบาทค่ะ อันดับ 3 ขยับขึ้นมาจาก 4 ค่ะ The Dictator จอมเผด็จการ หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 7 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 11 ล้านบาทค่ะ อันดับ 2 ตกลงมาจาก 1 ค่ะ The Amazing Spider-Man หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 12 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 129 ล้านบาทค่ะ
ปูดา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 
และอันดับหนึ่งหนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้แก่หนังแอนิเมชันสุดหรรษาเรื่อง Ice Age Continental Drift เจาะยุคน้ำแข็งมหัศจรรย์ 4 กำเนิดแผ่นดินใหม่ หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกนะคะ โดยทำรายได้เปิดตัวไป 16 ล้านบาทค่ะ
Ice Age Continental Drift.
ครับผมและนี่ก็คือ 10 อันดับหนังทำเงินของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมสัปดาห์หน้าครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า The Dark Knight Rises เนี่ยจะสามารถขึ้นเป็นที่ 1 ของ Thailand Box Office ได้หรือเปล่า แต่สำหรับตัวคชานะครับคชาคิดว่า สามารถขึ้นเป็นที่ 1 ของ Thailand Box Office ได้แน่นอน confirm ฟันธงนะ สัปดาห์หน้าครับจะมีหนังน่าดูทั้งหมดกี่เรื่องและจะมีเรื่องอะไรกันบ้างติดตามชมได้ในช่วงที่ 2 ของรายการครับผมช่วง ตีตั๋วดูหนังหรือ Cinema Ticket ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
Mais ils sont comment, ces hommes? Ils ont des problèmes?
สุดสัปดาห์ที่จะถึง นี้มีหนังใหม่ให้
Non, pas du tout, ils sont complètement normaux.
เราได้เลือกชมกัน 3 เรื่องนะ
Ils ont pratiquement tous l'âge de ton père, donc
คะมาเริ่มกันที่หนังเรื่องนี้ก่อนค่ะ Else
Des maris qui s'ennuient.
Else เป็นหนังดราม่าที่เรียกได้ว่าอื้อฉาวที่สุดในเทศกาลหนังเบอร์ลินประจำปีนี้
Non.
หนังเล่าเรื่องของอาน คอลัมนิสต์ชื่อดังประจำนิตยสาร Else และสกู๊ปล่าสุดที่เธอกำลังเริ่มต้นทำคือการเจาะลึกลงไปหาข้อมูลว่าด้วยเด็กสาวที่หาเลี้ยงชีพด้วยการค้าประเวณีความน่าสนใจของสกู๊ปชิ้นนี้อยู่ตรงที่เด็กสาวเหล่านี้ไม่ใช่เด็กไร้หัวนอนปลายเท้าที่ไหน หากแต่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่ยังอายุรุ่นๆอยู่
Qu'est-ce qui est le plus difficile pour vous dans tout ça?
ซึ่งชีวิตของอาน เองก็ไม่ ต่างจากเด็กสาวเหล่านั้นที่ยังคงยึดติดอยู่กับเงินทอง
Bah, c'est mentir. C'est de mentir tout le temps.
ความ สัมพันธ์และการ
Tu vois pas la chance que t'as.
เติมเต็มอารมณ์ทางเพศที่
Tu vois pas tous les gens qui se battent dehors.
ขาดหายไปค่ะ
De quoi tu me parles là? Mais tu t'es pas battu, toi?
J'ai l'impression de puer encore tout ça. On a beau lire Flaubert comme tout le monde, faire des études, ça change rien.
Else กำกับการแสดง โดยมากอซา
Tu vois très bien, moi que je suis pas comme vous.
ธาซูมาสกา หนังนำแสดงโดยจูเลียน บินอช โจอานา คูลิช และชอนแมรี่ บินอชค่ะ
Ça doit vous rendre un peu seul quand même, non? De toute façon, on est tous tout seuls.
I lived in Rome for a year when I was your age. This might have been my exact street.
Come on in. My girlfriend makes great espresso.
To Rome with Love รักกระจายกลางกรุงโรม เป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องราวในกรุงโรม เมืองที่มีเสน่ห์ที่สุดของโลก หนังจะนำเราไปรู้จักกับสถาปนิกชื่อดังชาวอเมริกัน ผู้กำลังหวนกลับไปสู่การใช้ชีวิตแบบวัยหนุ่มอีกครั้ง หนุ่มวัยกลางคนแสนธรรมดาธรรมดาที่จู่ๆก็พบว่าตัวเองกลายเป็นเซเลบที่โด่งดังที่สุดในกรุงโรม คู่สามีภรรยาหนุ่มสาวที่ถูกดึงดูดไปพบความรักที่แสนโรแมนติกกับคนที่ไม่ใช่คู่ของตัวเอง และผู้กำกับละครโอเปร่าชาวอเมริกัน ที่ใฝ่ฝันจะผลักดันสัปเหร่อที่ร้องเพลงได้ให้ขึ้นไปยืนบนเวที เหล่านี้คือความสนุกที่คุณกำลังจะได้พบเจอในหนังรักเรื่องนี้ค่ะ
Father's a mortician. The mother run a leper colony.
Un evento televisivo che noi siamo in grado di documentarvi in diretta dal primo all'ultimo gesto.
To Rome with Love กำกับการแสดงโดยวูดดี้ อาเลน หนังนำแสดงโดยวูดดี้ อาเลน เพเนโลพี ครูซ อเล็ก บอลวิน และเจสซี่ ไอเซนเบิร์กค่ะ
I don't want to do it here.
If you're going to screw your best friend's boyfriend, does it really matter what the venue is?
You will never understand women.
That's been proven.
She's dancing lead. Consider it your
และปิดท้ายกันด้วย Step Up Revolution Step โดนใจหัวใจโดนเธอ 4 ค่ะ Step Up Revolution เป็นหนังภาคต่อของหนังเต้นรำที่ประสบความสำเร็จที่สุดในทศวรรษที่ผ่านมา โดยในภาค 4 นี้นะคะ เปลี่ยนจากการแข่งขันเต้นรำตามเวทีต่างๆ มาเป็นวัฒนธรรมแฟลชม็อบที่น่าตื่นตาตื่นใจ เนื้อเรื่องจะเปิดฉากขึ้นที่ไมอามีเมื่อกลุ่มนักเต้นที่เรียกตัวเองว่า The Mob ได้สร้างปรากฏการณ์ปั่นป่วนทั่วไมอามีด้วยการเต้นแนวแฟลชม็อบแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน แต่จริงๆ แล้ววัตถุประสงค์ของพวกเขาก็คือ รวมตัวกันเพื่อประท้วงการไล่ที่ของบรรดานายทุน เพื่อแสดงความเข้มแข็ง และพร้อมต่อสู้ในการรักษาสิทธินี้ไว้ แม้ว่ามันอาจจะทำให้ความฝันของพวกเขาต้องมลายหายไปก็ตามค่ะ Step Up Revolution กำกับการแสดงโดยสกอตต์ เปียร์สหนังนำแสดงโดยไรอัน กัชแมน แคทเธอรีน แมคคอมิก สตีเฟน บอส และอดัม เซวานิค่ะ
สุดสัปดาห์หน้าครับ ขาแดนซ์ขาโยกและสาวก Step Up ทั้งหลายเตรียมตัวไว้ให้ดีนะ เพราะคชาจะมีสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับ Step Up ภาค 4 ครับ มาให้ชมกันอย่างแน่นอนทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลัง เบื้องลึก และทุกๆลายเต้นเลยเตรียมตัวไว้ให้ดีครับผม Cine Pop สัปดาห์หน้าเท่านั้นครับ ส่วนสัปดาห์นี้ครับ เรามาอยู่กับอัศวินแห่งรัตติกาลกันก่อนนะ ไปชมตัวอย่างหนังเต็มๆกันก่อนครับในช่วงนี้ และช่วงหน้ากลับมาพบกับคชาพร้อมเรื่องราวที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ครับ The Dark Knight Rises
There's a storm coming.
You sound like you're looking forward to it.
I'm adaptable.
What are you?
I'm Gotham's reckoning.
Did they kill him?
I'm not sure.
Why didn't you just kill me?
Your punishment must be more severe.
Do you think he's coming back?
I don't know.
Why would you run, Bane?
You should be as afraid of him as I am.
I won't bury you. I've buried enough members of the Wayne family.
You don't owe these people anymore. You've given them everything.
Not everything. Not yet.
My mother warned me about getting into cars with strange men.
This isn't a car.
หลังจากสร้างสถิติเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเมื่อ 4 ปีที่แล้วครับ ปีนี้มนุษย์ค้างคาวภายใต้การกำกับของคริสโตเฟอร์โนแลนกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะหยุดปฏิบัติการอันยิ่งใหญ่ในการทำลายล้างเมืองกอตแทมใน The Dark Knight Rises ครับ หนังจะเล่าเรื่องราว 8 ปีให้หลังที่แบทแมนได้หายตัวไป เขาในตอนนี้ครับเหมือนนักโทษหลบหนีที่เสียสละทุกอย่าง และยอมให้ตัวเองเป็นสาเหตุการตายของฮาวิเดนก็เพื่อสิ่งที่เขากับอธิบดีกอร์ดอนเห็นว่ามีประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ทุกอย่างดูสงบสุขได้ระยะหนึ่งจนกระทั่งการมาถึงของนางแมวป่าจอมเจ้าเล่ห์ที่มีแผนการลึกลับของตัวเอง แต่ที่อันตรายยิ่งกว่าครับคือการปรากฏตัวของอาชญากรรายใหม่ที่มีชื่อว่าเบน เขาคนนี้เป็นผู้ก่อการร้ายสวมหน้ากากครับที่กำลังจะมาสร้างความหายนะต่อกอตแทมเพื่อต้อนแบทแมนให้ออกมาจากการเนรเทศตัวเอง ก่อนจะเข้าสู่การจลาจลครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครับ The Dark Knight Rises ครับนำแสดงโดยคริสเตียนเบล ทอมฮาร์ดี้ แอน ฮัทเวย์ แกรี่ โอแมน มอร์แกน ฟรีแมน และโจเซฟ กอร์ดอน ลิวิตครับ
What we're constructing here is a very, very elemental conflict between good and evil.
Why didn't you just kill me? Your punishment must be more severe.
Did they kill him?
I'm not sure.
It's the true completion.
I won't bury you. Buried enough members of the Wayne family.
And takes everything to a whole new level.
We were in this together. And then you were gone.
It's a multi-layered story with massive amounts of action.
The Batman has to come back.
Chris was able to amp up the stakes for this last movie and really take it to places that I don't think anyone's expecting.
What if he doesn't exist anymore? He must.
At the beginning of The Dark Knight Rises, we find a Bruce Wayne who's been damaged by his experiences as Batman.
You are as precious to me as you were to your own mother and father. I swore to them that I would protect you, and I haven't.
How much longer can he allow this pain to control what he does with his life?
Alfred feels that it's his duty to help him find a way to put it behind him.
You're not Batman anymore.
It's about 8 years that Batman has been missing. And we've gotten to see what Gotham has become.
Everything seems fine on the surface, but it's all built on this lie.
I am the main sort of facilitator of that. It's a secret, I think, that's eaten away at him.
So The Dark Knight Rises is about how that affects Gotham and how things begin to get worse once again.
And now it's Bruce having to deal with a new threat to the city and to himself. The choice has to be made, is Batman going to return?
It's the true test of a hero. Confronted with their darkest fears, being taken all the way to the edge. How do they come back?
People of Gotham, we have not abandoned you.
What does that mean?
It means we're on our own.
This is certainly the biggest movie that I've ever worked on.
But then emotionally, it feels like something that a lot of people can tap into.
It's wonderful. It kind of brings things full circle.
You see only one end to your journey. Sometimes a man rises from the darkness.
Every great story deserves a great ending, and we've really tried to be true to that. The Dark Knight Rises is our attempt to give that great story its great ending.
We will destroy Gotham.
What now? War.
You don't owe these people anymore. You've given them everything.
Not everything.
The Dark Knight ครับที่ออกฉายในปี 2008 ครับทำรายได้รวมทั่วโลกกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับผม แถมยังส่งชื่อของฮีทเลเจอร์นักแสดงผู้ล่วงลับในบทโจ๊กเกอร์ครับเป็นเจ้าของรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับ ส่วนแบทแมนในปีนี้ครับจะสามารถพังงาดสร้างสถิติ และสร้างปาฏิหาริย์ได้สมชื่อหรือเปล่าต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ และอย่างที่คชาได้เกริ่นไปนะครับว่ามีเกมคำถามสนุกๆจากภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน ตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับ The Dark Knight ครับผมได้ฮีทเลเจอร์มารับบทเป็นโจ๊กเกอร์จอมวายร้ายครับ แต่สำหรับภาคนี้ครับ The Dark Knight Rises จอมวายร้ายคนใหม่มีชื่อว่าเบนครับผม แต่ไม่ใช่คุณเบนในสถานีรักพักรบนะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดครับผม นักแสดงคนนี้ครับเริ่มเป็นที่รู้จักครับจากหนังเรื่อง Inception ครับ และเมื่อไม่นานมานี้ครับเขาก็ได้ประกบคู่กับแกรี่โอแมนและคอลินเฟิร์สในหนังเรื่อง Tinker Tailor Soldier Spy ครับผมคชาขอถามง่ายๆเลยครับว่า นักแสดงที่รับบทเป็นเบนเนี่ยครับมีชื่อว่าอะไรครับ ไม่ยากใช่ไหมครับผมถ้าใครรู้คำตอบนะครับ ก็ส่งคำตอบเข้ามาตามที่อยู่ที่เห็นอยู่บนหน้าจอครับ พร้อมแนบชื่อจริง นามสกุลจริงที่อยู่ปัจจุบัน เพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลครับผมและถ้าคำตอบของใครถูกต้องนะครับ ก็รับไปเลยครับ นี่เลยมีหมวกกับเสื้อทีเชิ้ตเท่ๆครับมาเป็นเซตครับผมซึ่งทางบริษัท Fox Warner Thailand จัดมาให้ร่วมสนุกกันถึง 3 รางวัล 3 เซตครับผมเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex อีกรางวัลละ 2 ที่นั่งครับ และช่วงนี้ครับคชาขอยกให้เป็นช่วงสะสางเกมตอบคำถามครับผม เอาเป็นว่าใครที่ร่วมสนุกกับเกมคำถามจากภาพยนตร์เรื่อง Abraham Lincoln Vampire Hunter นะครับที่คชาได้ถามไปว่า ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นเป็นประธานาธิบดีคนที่เท่าไหร่ของสหรัฐอเมริกาครับ เฉลย คนที่ 16 ครับผมสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับ ก็จะได้เสื้อทีเชิ้ตเท่ๆไป 5 รางวัลครับผมและ 5 ท่านนี้จะมีใครกันบ้าง ไปชมรายชื่อพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ ส่วนที่ติดค้างกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะสำหรับคนที่ร่วมสนุกกับเกมคำถามจากภาพยนตร์เรื่อง The Amazing Spider-Man ครับผมที่คชาได้ถามไปว่า คุณอยากให้ใครมารับบทเป็นไอ้แมงมุมคนใหม่ใน The Amazing Spider-Man ครับ ก็มีจดหมายเข้ามาหาคชาเยอะแยะมากมายเลยว่าอยากให้คนนู้นเป็นบ้าง คนนี้เป็นบ้าง ลองเอาคนนั้นมาเป็นดูสิ ลองเอาคนนี้มาเป็นดูบ้างครับคชาก็ได้ คัดเขาเรียกว่าจดหมายจากแฟนๆทางบ้านนะครับที่ส่งเข้ามามาอ่านให้ฟังกันนะ สักประมาณ 5 ฉบับครับผม เดี๋ยวมาลองฟังกันดู คนแรกครับ เกมคำถามที่ Amazing Spider-Man ค่ะ ตอบว่าวิลสมิธเพราะอยากเห็น Spider-Man สีดำบ้างนะ คำถามต่อไปครับ อยากให้พี่เคนธีรเดชมาเป็นสไปเดอร์แมนครับ ผมว่าเขาจะสมบูรณ์แบบมากทั้งหล่อเท่หุ่นดีรักครอบครัวไม่มีเรื่องเสียหาย เมื่อใส่ชุดสไปเดอร์แมนแล้วคงจะเท่น่าดูครับพี่ทีมงาน ฉบับที่ 3 ครับ อยากให้ใครมาเป็น The Amazing Spider-Man คนใหม่ อยากให้แซค เอฟรอนครับผม เพราะว่าบุคลิกดี หน้าตาดี รูปร่างแข็งแรงดูเหมาะสมความสามารถในการแสดงมีความไหลลื่นกับบทบาททั้งในบทดราม่าและบทแอคชั่นครับ ฉบับที่ 4 ครับผม ใจจริงอยากตอบคชาค่ะ <laughs> แต่ถ้าให้เลือกตอบก็ขอเลือกณเดชน์ละกันเพราะหุ่นเป๊ะดูเหมาะสมที่สุดนะครับฉบับสุดท้ายครับผม ขอเลือกหนุ่มไทยดีกว่าค่ะ ขอเลือกเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอ เพราะอะไรเหรอ ข้อ 1 ไวได้หน้าตาผ่าน 2 acting ดีการันตี confirm 3 เต้น b-boy ได้เคลื่อนไหวร่างกายได้พลิ้วปล่อยใยกระจาย แต่สำหรับผมนะคิดว่าเขาเป็นเจ้าชายกาแฟดีแล้วครับผมปีเตอร์พาร์เกอร์ให้คนอื่นดีกว่านะ ผู้โชคดี มี 5 ท่านเท่านั้นครับ ที่จะได้รับเสื้อทีเชิ้ตเท่ๆไปนะ แล้ว 5 ท่านนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปชมรายชื่อมาพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
If you make yourself more than just a man, if you devote yourself to an ideal, then you become something else entirely. A legend, Mr. Wayne. A legend.
จากภาพยนตร์ที่จะฉายตามโรงภาพยนตร์ชั้นนำครับผมก็ถึงเวลาของภาพยนตร์ที่ท่านผู้ชมสามารถนอนดูสบายๆอยู่บ้านได้ครับวันนี้ True Vision นะจัดมาให้ชมกันถึง 2 เรื่อง 2 สไตล์ครับผมไปที่เรื่องแรกกันเลยครับ Dorian Gray ครับเทพบุตรสาบอมตะครับผมได้เบนบานเจ้าชายแคสเปียนจากนาเนียครับมารับบทเป็นเทพบุตรรูปงามที่กำลังถลำลึกเข้าสู่ความชั่วร้ายครับฉายชมทางช่อง True Movie Hits ครับผม ส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่อง Sucker Punch อีหนูดุทะลุโลกครับผมหนังแอคชั่นจากจินตนาการของผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์ครับจะพาท่านผู้ชมนะไปรู้จักกับ 5 สาวสุดเซ็กซี่ที่กำลังหาทางหนีออกจากซ่องนางโชว์ครับผมฉายชมทางช่อง HBO ครับส่วนรายละเอียดของภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้ในช่วงนี้ครับ Hits to Home
Dorian Gray เป็นหนัง thriller ระทึกขวัญที่สร้างจากวรรณกรรมสุดคลาสสิกเรื่อง The Picture of Dorian Gray เรื่องราวของหนุ่มน้อยรูปงามแสนซื่อดอเรียนเกรย์ที่เดินทางมาถึงกรุงลอนดอน เขาถูกชักนำเข้าสู่วงสังคมโดยเฮเรียตวอร์ตันหนุ่มใหญ่เจ้าเสน่ห์ผู้ชี้ชวนให้ดอเรียนมองเห็นความหฤหรรษ์ของเมืองนี้ บาซิกฮอวอร์ดศิลปินผู้เป็นเพื่อนของเฮนรี่ได้วาดภาพดอเรียน ซึ่งถ่ายทอดความงามสง่าแห่งวัยเยาว์ของเขาออกมาอย่างทรงพลัง และเมื่อดอเรียนทำพันธสัญญากับปีศาจชายหนุ่มก็สามารถนำวิญญาณของเขาเข้าไปไว้ในภาพวาดนั้นได้ ขณะที่ดอเรียนคงความอมตะเป็นหนุ่มรูปงามเหมือนเดิม ภาพวาดของเขาซึ่งถูกเก็บซ่อนไว้ในห้องใต้หลังคา ก็ทวีความน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งขึ้นค่ะ Sucker Punch เป็นหนังแอคชั่นแฟนตาซีเหนือจินตนาการที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1950 เด็กสาวคนหนึ่งต้องการจะหนีจากความโหดร้ายที่เธอได้รับจากพ่อเลี้ยง เธอถูกจับส่งตัวเข้าโรงพยาบาลบ้า ซึ่งเธอจะต้องเข้ารับการรักษาอาการผิดปกติทางสมองในอีก 5 วันข้างหน้า เธอจึงเริ่มสร้างโลกในจินตนาการขึ้นมา พร้อมตั้งตนเป็นผู้นำของเหล่าสาวๆ ที่ต้องต่อสู้ในสงครามประหลาด เผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ตั้งแต่นักดาบซามูไรไปจนถึงงูยักษ์ เพื่อที่จะหนีจากความจริงที่เธอต้องเจอ โดยมีการวางแผนการหนี และพวกเธอต้องขโมยของ 5 สิ่งมาเป็นเจ้าของให้ได้ เพื่อที่จะช่วยให้พวกเธอได้หนีพ้น ก่อนที่จะถูกจับได้โดยมารร้ายค่ะ
If you don't stand for something, you'll fall for anything.
หมดเวลาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าคชาเนี่ยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าท่านผู้ชมนะสามารถรับชม Cine Pop ได้ 4 ช่องทางแล้วนะครับ ช่อง 41 42 48 และช่องน้องใหม่ของเรา Channel 10 ครับ ตามวันและเวลาที่ rerun ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยครับผม และถ้าใครนะพลาดชมช่วงใดช่วงหนึ่งของรายการไปไปดูย้อนหลังได้ครับที่ trueinsight.truevisionstv.com ครับหรือจะสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแนะนำติชมรายการติชมพิธีกรได้ครับที่ cinepop@truecop.co.th ครับผม และอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถติดตามพวกเราชาว Cine Pop ได้ครับ คือทาง Facebook นั่นเองที่ www.facebook.com/cinepoptruevisions ครับผมและวันนี้นะครับคชาก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ True Vision มานำเสนอครับ ก็คือช่องน้องใหม่ของเรานั่นเองครับ Channel 10 ครับ หลายๆ คนสงสัยแน่นอนว่าคชาพูดบ่อยจังเลยอะไรคือ Channel 10 Channel 10 คือช่องอะไรเหรอ วันนี้คชาจะมาเล่าให้ฟังเองครับ Channel 10 ครับ เป็นช่อง Free to Air ช่องแรกของ True Vision ครับผมที่วางคอนเซปต์เหมือนฟรีทีวีทุกๆ อย่างเลยครับ คือการรวบรวมเอารายการที่ดีที่สุดนะครับของ True Vision เนี่ยมารวมกันไว้และออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงนะ ไม่ว่าจะเป็นรายการข่าว บันเทิง วาไรตี้ กีฬาครับ แล้วฟังให้ดีนะครับท่านผู้ชม Cine Pop ของเราครับก็ได้ฉายในช่อง Channel 10 ด้วยครับผมทุกวันอาทิตย์ครับเวลา 2 ทุ่มโดยประมาณครับผมสุดยอดมากเลย เริ่มทดลองออกอากาศแล้วนะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับคชาเชื่อว่าช่องนี้เป็นช่องที่ดีมากๆแน่นอนครับ และท่านผู้ชมทุกท่านจะต้องดู Channel 10 ครับ เชื่อคชาดิ ขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำครับผม และก็เสื้อผ้าเท่ๆจาก 4 แต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York และเกตวดีกันนี่ครับ และที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณแฟนๆ รายการและแฟนคลับของ Cine Pop ทุกๆ คนครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนคชาตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาดูหนังมาโดยตลอดครับผม สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกับรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัย Pop ได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับ ส่วนสัปดาห์นี้คชาขอตัวไปตามหามนุษย์ค้างคาวก่อน เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ